เรียกว่าเรียกเสียงกรี๊ดได้กระหึ่มแน่นอนครับ ขอเสียงต้อนรับพี่น้องปลื้มจิตถินขาวครับ ปลื้มจิตก็จะมาพร้อมกับเด็กหญิงธัญนัท ลาภประเสริฐครับจากโรงเรียนวัดตะโนเตี้ยอยุธยาครับ และก็เด็กชายมนัญชัยมิ่งสุขจากโรงเรียนวัดสลัดเหนือนนทบุรี ขอเสียงกรี๊ดดังๆอีกรอบหนึ่ง
ออนอุมาสิทธิรักษ์ ตามมาด้วยนะคะเด็กหญิงคณิษฐาชินแย้บ้านนาวันเพียง และเด็กชายสรันพัฒน์อินแพทย์จากบ้านสามเรือนค่ะ
ตบได้นะคะเต้นได้นะคะพี่ๆไม่ต้องเดินนะคะ
ตกหนักมากๆครับคนนี้ตกหนักมากๆพี่ออนของน้องๆโอ้
พี่ออน เพิ่งตบเพิ่งตบกับพี่กิ๊ฟมาเพิ่งตบกับพี่หน่องมานะคะ เอาละค่ะชุดต่อไป เป็นทีมลิเบโร ยอดเยี่ยมของเราวันนาม่วงแก้
โอ้โห
ว
วันนาบัวแก้ว
ปัจจุบันเป็นโค้ชนาแล้วนะคะ ลิเบโรที่ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมที่สุดนะคะไปได้ยอดเยี่ยมจากเยอรมันมาเลยนะคะ
โอ้โหสุดยอด
เอาละค่ะวันนี้พี่นามาพร้อมกับน้องสุธามาศนามคำโรงเรียนเหล่าอินแปลงจากจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ อีกคนหนึ่งนะคะน้องธีรวัฒน์สุตะภักดีโรงเรียนบ้านท่าตาสีจังหวัดสระแก้
ครับนี่ก็คือพี่วรรณาของเรานะครับ
ว ลิเบโร
และก็คนต่อไปครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับ
เราจะดูว่าใครแสดงแล้วแม่นเราจะมีรางวัลให้นะคะ
โอ้โห พี่ตูนก็มากับเด็กหญิงสุภัสสรนะครับ จากโรงเรียนวัดแกงร้อนกทมและก็เด็กชายจารุสิทธิ์เกศรีจากโรงเรียนบ้านวังกะอุดกำแพงเพชรครับผม
และตามมาด้วยเจ้าแม่ไหหลำของประเทศไทยค่ะ พี่แจ๊คอัมพรก้าวผา
โอ้โหนี่ไหหลำเจ้าแม่ไหหลำมาแล้วครับ
วันนี้น้องติ๊กหนักไม่มาด้วยนะ
น้องๆอาจจะจะลุกขึ้นเต้นตามจังหวะเพลงก็ได้นะครับ
ตามมาด้วยเด็กหญิงสิริญญามานันทีจากโรงเรียนบ้านหุบปากัดแล้วก็เด็กชายสุภกิจอินดีจากโรงเรียนวัดราชสัทธารามค่ะ
โอ้โห
โอ้โห มันมาก นี่ยังไม่ถึงครึ่งทีมเลยนะพี่เก่ง
คนนะเนี่ย
คนต่อไปค่ะ เป็นต้องบอกว่าเป็นนักกีฬาที่สร้างประวัติศาสตร์ให้กับวงการวอลเลย์บอลไทยนะคะ
ค่ะ
เป็นคนไทยคนแรกที่คว้าแชมป์วีลีกหรือว่าลีกสูงสุดของประเทศญี่ปุ่นค่ะประจำฤดูกาล
โอ้โห
สองพันสิบเก้า มาครองได้นะคะ พี่กิฟต์ค่ะ แก้วกัลยากมลธรา
โอ้โห นี่ครับ
สาวสวยนะคะ
สาวสวย
เก่งด้วยสวยด้วย พี่กิฟต์มาพร้อมกับ น้องโจจีน่าลิลีเพอร์เซกนะคะโรงเรียนเมืองพัทยาเจ็ดจังหวัดชลบุรีค่ะ แล้วก็เด็กชายชัยวัฒน์จุมพรหมนะคะ โรงเรียนบ้านเพี้ยฟางโนนสวรรค์บ้านพี่เองค่ะจังหวัดขอนแก่น่
ขอนแก นนะครับขอนแก่นเมืองหมอแคนด้วย
ขอแค่ค่ะ
เมืองหมอแคนโอ้โหตื่นเต้นดูดูบรรยากาศคึกคักมากครับน้องเอ๋
เต้นได้นะคะ
โอ้โหนี่ครับชุดตัว
วันนี้พี่นุชส่งพี่ทิพย์มาเพราะพี่นุชอยู่อเมริกา
ครับ โอเค
เอาละค่ะ นักกีฬาชุดต่อไปต้องบอกว่าโอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะคะ เป็นกลุ่มของนักกีฬาที่เป็นทั้งอดีต ทั้งปัจจุบัน ทั้งยุวชนระดับโลกนะคะ มากันครบครันเลยค่ะพี่เซอร์
อดีตปัจจุบันอนาคตด้วย
ใช่
<laughs> ครบเลย
กลุ่มนี้ กลุ่มนี้เป็นกลุ่มอะไรคะอยากจะอวด
เป็นกลุ่มที่เคยผ่านการแข่งขันวิทยุการบินมินิวอลเลย์บอลมาแล้วทั้งหมดรายชื่อที่ต่อไปนี้เป็นต้นไปนะครับนักกีฬาทุกคนที่จะออกมาเนี่ยเคยผ่านเวทีอย่างนี้เหมือนกับพี่ส้มมาแล้วทั้งหมดเลยนะครับ
ค่ะ
และก็คนแรกนะครับที่ผ่านเวทีวิทยุการบินและก็ติดทีมชาติชุดปัจจุบันด้วยนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่ออมสินสศิภาพร จันทสูตรครับจันทวิสูตรนะครับผม
พี่ออมสินเต้นได้นะ
ครับ พี่ออมสินนะครับเมื่อก่อนเคยเล่นกับโรงเรียนวัดบ้านแถวจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นเองนะครับแล้วก็มากับน้องนะครับนัทวีวันนะครับจาก อนุบาลลำปลายมาศบุรีรัมย์และก็เด็กชายธัญเทศสุขขำน้องโชคดีจากบ้านเรือตัดกทมนั่นเองครับ
ค่ะ และคนที่สองค่ะ ตามมาด้วยพี่นุชสุทัศตาเชื้อผู้หลิงค่ะ
โอ้โห
จากโรงเรียนบ้านห้วยน้ำโจรจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ
โอ้โหเอาแล้ว
และนำมาด้วยเด็กหญิงสุทธิดากองฐานีโรงเรียนเสนาบดี และเด็กชายนาวาตรีกุลโรงเรียนเทศบาลวัดท่าสะตอยค่ะ
เอาละค่ะ คนต่อไปนะคะ พี่คนนี้สาวสวยค่ะ บอลเร็วนะคะ
ค่ะ
ต้องบอกว่าลงสนามทีไรเนี่ยโอ้หนุ่มๆชื่นชอบมากๆเลยนะคะ
สุดยอด เรียกเสียงจากแฟนคลับ
ใช่ค่ะ พี่คนนี้คือน้องเหมียวค่ะ วัชริยานวลแจม เคยเล่นในนามโรงเรียนวัดพลมณีจังหวัดกรุงเทพมหานครนะคะ มาพร้อมกับน้องอนภัสสรนะคะ วรการจากโรงเรียนเทศบาลวัดศรีอินเมืองคนเจียงใหม่เรานี่เองนะคะ
ค่ะ
อีกคนหนึ่งนะคะเป็นน้องธนดลชิดดุษฎีค่ะ โรงเรียนบ้านงาช้างจากจังหวัดชุมพร
ครับโอ้โหยังไม่หมดยังไม่หมด
โอ้งาช้างงาช้างเข้ามา
งาช้างแฟนคลับ
กองเชียร์เยอะ
กองเชียร์เยอะงาช้างนะครับ
อ่าค่ะพี่เตอร์ค่ะ
คนต่อไปครับขอเสียงตบมือต้อนรับพี่ เป็ดสุภัตราไพโรจน์ครับ อันนี้จากโรงเรียน บ้านหนองปากลงจากจังหวัดกำแพงเพชรนะครับตั้งแต่สมัยเล่นวิทยุการบินมินิวอลเลย์บอลครับมาพร้อมกับเด็กหญิงมีนาสายพนัสจากโรงเรียนเทศบาลบ้านธิจังหวัดลำพูนและก็เด็กชายเสียวิทย์ อ่ำสำลีนะครับจากโรงเรียนบ้านเขาทองมาครับจังหวัดสุโขทัยครับ
คนต่อไปค่ะพี่เสิร์ช
ครับผม
ต้องบอกว่าเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกัน
โอ้โหรุ่นเดียวกัน
เวลาขึ้นตบทีอย่าบอกว่าตบค่ะ เรียกว่าทุบค่ะ เพราะโดนทุบมาแล้วค่ะ
รุ่นเดียวกัน
พี่ดาวกติกาแก้วพิงค่ะ
อ๋อ มาแล้วครับ
เอฟซีวัดโตค่ะพี่ดาวคนนี้ค่ะ
นี่จากโรงเรียนไหนครับเนี่ยเมื่อก่อน
จากโรงเรียนวัดปากไม้ลายจังหวัดนครปฐมนะคะ
อ๋ออ๋อนคร
นำมาโดยเด็กหญิงเจนจิราแสงสุขโรงเรียนเทศบาลเชิญ
ต่อไปพี่เอ๋ได้แต่คนสวยๆนะต้องขอโทษด้วยนะแต่สวยกันทุกคนแหละแต่คนนี้นะคะก็เป็นตัวเซตที่บอกว่าโอ้โหลงไปเซต
นั่นสิคะ
ก่อนของช้อยงามมากนะคะ
ค่ะ
พี่กุลค่ะกุลภาเปียมพงษ์ระยองโอ้น้องๆโบกมือ ระยองมาแข่งด้วยนะวัดโพธิธารามนะคะมาพร้อมกับน้องสมิตานันท์รอดอ้นนะคะโรงเรียนเมืองสมุทรสงครามและน้อง
แนะนำนะครับกำลังเป็นดาวรุ่งอยู่ตอนนี้นะครับหมูสุภาวดีพันวิไลครับผม
ว้า
อ่า
ว
ดาวรุ่งดาวรุ่งดาวรุ่ง
สูงมาก
โอ้ถูกมาก
สูงมาก
เรียนมาจากเมื่อก่อนเล่นให้กับโรงเรียนเมืองพัทยาเขตนะครับชลบุรีนะครับแล้วก็มากับน้องฉัตรชนกสุขเจริญจากโรงเรียนริมโรเยนวิทยาลัยจากเชียงใหม่นะครับก็เด็กชายกิติบุญวิจิตรจาก
เป็นน้องน้อยที่สุดอายุ สิบเจ็ด ปีเท่านั้น
ใช่แล้ว
แล้วก็
สูงหนึ่งร้อยแปดสิบสี่
โอ้โห
อันนี้คืออนาคตคาดหวังกับคนนี้
ค่ะ
อนาคตโอลิมปิกประเทศไทยน้องเจ้าหมูนี่นะครับ
นะคะ
ตามมาด้วยอีก
คนนี้หรือเปล่าคะของรายการซุปเปอร์เทน
ซุปเปอร์เพน ซุปเปอร์เพนคนแรกนะครับที่ออกรายการแล้วก็เจ็คพอตแตกนะครับ
ส่งเข้าประกวดจากอนุบาลลำไทรใต้จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะนำโดยเด็กหญิงภูนิกาภาพินิจและเด็กชายชวนันท์ศรี
นะครับ
ค่ะ
ลุ้นกับน้องเนาะสุดท้ายน้องก็
ลุ้นเจ็คพอตแตกได้รางวัลไป
มาได้
ใช่
คือเด็กของเราเก่งจริงๆนะคะให้ขนลุกไปค่ะพี่ยังไงครับเพราะว่าเขาเล่นตำแหน่งเดียวกับเอค่ะ
ครับ โอ้โห
แล้วตอนที่น้องเล่นเมื่อปีสองนะคะเป็นลิเบโรฉายาโคจิมะเมืองไทย
โอ้โห
เนี่ยค่ะเพิ่งอายุสิบแปดปีเท่านั้นติดทีมชาติไทยแล้วนะคะ
ทีมชาติแล้วนะครับ
น้องนี้มากับน้องนวรัตน์ก้าวเจริญทรัพย์โรงเรียนเทศบาลวัดโพธินทารามจังหวัดระยองและน้องนัทดนัยนี่อีกเลยเดี๋ยวค่ะยังไม่หมดค่ะพี่เสิร์ช
ยังมีอีกครับเนี่ยโอ้ยังมีอีก
เราเรามีเรามีแค่นักกีฬานะคะพี่เอก
นักกีฬาแล้ว
เรายังขาดอยู่นะคะยังขาดโค้ชค่ะ
มันก่อนที่เด็กที่เข้าแข่งขันในรายการนี้นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
พี่ส้มพี่เอ๋
ค่ะ
ไม่ใช่เป็นเฉพาะนักกีฬา อดีตเนี่ยครับ
ค่ะ
ปัจจุบันเขาก้าวขึ้นมาเป็นผู้จัดการทีมวอลเลย์บอลชาติไทยนะครับ แล้วก็ที่เคยผ่านโครงการของเราครับขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่สมชายดอนไพยอดนะครับหรือว่า
โค้ชแชมป์
โค้ชแชมป์นะครับ
ต้องบอกว่าโค้ชแชมป์เป็นแฟนพันธุ์แท้วอลเลย์บอล
และก็เป็นแฟนเป็นแชมป์รายการแฟนพันธุ์แท้วอลเลย์บอลด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วก็
นะครับ
คว้าแชมป์ไทยลีกด้วยมาทำ partner คว้าแชมป์ด้วยให้กับนครราชสีมา
โอ้โหขนลุกขนลุกขนลุก
โอ้โห
เด็กของเราขึ้นเป็นผู้
โค้ชทีมชาติไทยเลยค่ะ
พามาด้วยพามาด้วย
อ่า ขอเสียงปรบมือให้กับนาวาอากาศโทณัฐพลศรีสมุทรนาคหรือว่าโค้ชยะค่ะ
โค้ชยักษ์นะครับโค้ชยักษ์อ่า
ต้องบอกว่าพี่เอเล่นทันพี่ยานะคะพี่ยาไป present ต้องบอกว่ามีปิ่นลีโอเป็นอัจฉริยะผู้หญิง
ครับ
โค้ชยาเป็นอัจฉริยะผู้ชายค่ะเซตบอลดีมากๆค่ะ
โอ้ โค้ชยักษ์ของเรา น่ารักที่สุด
เป็นคนที่เซตแล้วฉลาดฉลาด
น่ารักที่สุดพี่ยักษ์นะครับเป็นโค้ชยักษ์เป็นพี่ยักษ์ของน้องๆนะครับ
ฉลาดแกมโกงไม่ใช่นะคะ ใช่ค่ะนอกจากนั้นค่ะนอกจากมีผู้ฝึกสอนแล้วนะคะเรายังมี นักกีฬาที่ผ่านโครงการมินิวอลเลย์บอลก้าวไปเป็นผู้ตัดสินด้วย
เอาละครับนอกจากเล่นแล้วไปเป็นโค้ชแล้วขอตัดสินบ้างนะยังมีนะครับ
ใช่เป็นผู้จัดการทีมไม่พอขอตัดสินบ้างนะคะ
ขอตัดสินบ้าง
ท่านแรกค่ะน้องสกลพักอ่อนหวา
อยู่ไหนเอ่ยน้องอยู่ไหน
น สกลพักอ่อนหวาน
อ่ามีก็
มาจากจังหวัดโรงเรียนวัดเชิงเลนนะคะอยุธยาของเรานี่เองค่ะ
โอ้มีเมื่อก่อนเล่นตอนนี้มาเป็นผู้ตัดสิน
เราภูมิใจมากเลยอ่ะคือน้ำตาจะไหล ไม่อยากจะเชื่อ
เอาอีกตัวแทนสักคนนะที่พัฒนามาเป็นผู้ตัดสินจากเด็กในโครงการของนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับ
ค่ะ ค่ะ
พี่อานันต์เตชะดีครับพี่อานันต์เตชะดี
จากโรงเรียนสลบเขียวจังหวัดนครนายกค่ะ
เอาละครับ
บ้านพี่เอ๋นะนครนายกอ่ะ
มันพี่เอ๋มันพี่เอ๋
โอ้ ขอเสียงปรบมือให้กับทุกคนเลยนะคะตั้งแต่เจ็ดเซียนแล้วก็บรรดาทั้งนักกีฬาผู้ฝึกสอนแล้วก็ทั้งเป็นผู้จัดการทีมแล้วก็เป็น
ทั้งหมดเลยทั้งหมดเลยที่มาร่วมในวันนี้นะ
ใช่ ผู้ผู้ตัดสินก็มาตัดสินในเกมวันนี้ด้วยนะคะ
โจ้ นี่พามาตัดสินคู่นี้โดยเฉพาะเลยนะครับ
ค่ะ โอ้ยพี่เสือคะเราก็พูดเยอะแล้วเด็กๆก็อยากจะเห็น
อยากเห็น
ชมการแข่งขันแล้วเนาะค่ะเอาพี่ส้มค่ะต่อไปค่ะ
อยากเห็นอยากเห็นใช่ เอาพี่ต้นลำดับต่อไปเลยครับ
ค่ะลำดับต่อไปค่ะขอเรียนเชิญคุณพิเชษฐ์คุณาธรรมรักษ์ประธานกรรมการบริษัทวิทยุการบินแห่งประเทศไทยจำกัดคุณนพสิทธิ์จากพิทักษ์กรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทวิทยุการบินแห่งประเทศไทยจำกัด และคุณสถาพรศรีสมวงศ์ผู้อำนวยการใหญ่ทรัพยากรบุคคล และสุดท้ายค่ะ และขอเชิญท่านผู้บริหารหน่วยงานค่ะมาด้านล่างสนามเพื่อร่วมถ่ายภาพหลังจากมอบของที่ระลึกเสร็จด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเห็น ทั้งอดีตทั้งอนาคตนะคะ
ครับผม
วอลเลย์บอลประเทศไทยเรานะคะแล้วก็อยากจะเชิญชวนผู้
ต่อไปแถวแถวหน้าต่อไปไม่กี่ปีก็จะไปยืนแถวหลัง
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วแล้วก็
แน่นอนเพราะต่อไปเป็นทีมชาติ
คนที่อยู่แถวนี้